ได้เวลามาอยู่ข้างนอกแล้วครับเจ้าหัวลายนะครับ รถเสียแจ็คนะครับ ก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ โอ้สีนี่ สดใสครับ ฟ้ามุก โอ้ พอมาเจอแดดนี่ สีมันเด่นมากครับคันนี้ ดูครับ สวยเลย โอ้ เงาแวบเลย เอี่ยมอ่อง สวยงามครับ หรือใส่บางโคลนนี่บางโคลนยังไม่ได้ใส่เลย ฟ้ามุกนะครับใครสนใจสีนี้ก็ ผมว่าสวยนะ ไม่รู้ว่าเจ้าของนี้ได้มาดูมั่งหรือเปล่านะ โอ้โห โอ้ยแฉะแฉะฝนตกบ่อยมาก ตกทุกวันครับ เหลือใส่กันชนนี่เดี๋ยวพาไปดูกันชน นี่กันชน โอ้โห แกะแล้วนะครับ สวยงาม ชุดชุดนี้นี่ ทำมา แปดพัน นะครับ ที่นครปฐม เคลือบแลกเกอร์เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ได้
หมวกใหม่ เท่ไหม
<laughs> เท เทระเบิดเลย
เท่ระเบิดเลย
<laughs> อันนี้ละแนง
รั้ว
ระแนงไม่เล็บลาย
สองสีครับ
ทำแค่นี้ บางโคน ทำแบบง่ายๆเรียบๆ ด้านหลัง อันนั้นใส่ยังไงกระจังหน้า ไทเทนะ เออเดี๋ยว ลืมดิลืมดูดิ ซูเปอร์เกตก็กำลังจะขยับนะครับ โอ้นี่ โอ้ชุดนี้เป็นเลดนะครับ แล้วชุดนี้เป็นไทเท นะครับ อันนี้เป็นเลด ต้องขัดหน่อยนะเนี่ย ไม่ค่อยลื่นเลย สวยงามครับสวยงาม ปะเดี๋ยวพาไปดูซุปเปอร์เกต ทำอะไรเนาะวันนี้ อ้าวสวัสดีครับช่างเก่ง โอ้โหปิดร้านเลยนะ มาเปิดอู่อยู่นี่ครับ
ลงเรือน้อยลอยวน
<laughs> ทำอะไรนะ ฮะ
ยกหัว
ยกหัว
หาไปอยู่
อันนี้คือ ไม่มีแบตเตอรี่ใช่ไหม ถ้าไม่มีแบตเตอรี่ต้องแบบนี้ครับแม่แรง เหนื่อยเลย เอาทำไมไม่ใส่แบตเตอรี่อ่ะ
ชาร์จอยู่เพิ่งชาร์จเมื่อกี้
ไฟหมด
ฮะ
ไฟหมดเหรอ
ไม่รู้เด็ก เออซื้อน้ำกันครับป่ะ
ซื้อมาละ
เติมน้ำกัน
ซื้อน้ำกันมาให้สองขวด นี่ผมหาซื้อถาดไม่ได้เลยถาดรองแบต
ไอ้มีทางโน้นไงฝั่งนู้น
สงสัยต้องทำเอาแล้ว สร้างเอา
พับเอาก็ได้
ฮะ
พับเอาดิ พับมาเราวัดขนาดแล้วพับเราได้แบบตามรูปสวยด้วย
อืม พอป่ะสองขวดอะแบตมันใหญ่ดิ
เออเอามาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดินมาหาใหม่
วันนี้ทำอะไรบ้าง อู้นี่
นั่นน่ะดิ เดี๋ยวแม่งจะเป็น
ตัดท้ายครับ อ๋อเลาะเลาะตัวนี้ออก
มาเด้พี่ลุงโบย เรื่องทุกดีด้วย เออ เดี๋ยวตัดเสียหมดเลยครับรถตรงนี้
ตัดทำไมอ่ะทำไมต้องตัดด้วย เลาะเหล็กออกเหรอ ทำไมต้องเลาะออกด้วย เอาสวัสดีครับช่างแกะ
สวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไร
ทำบางฝุ่นติดบางฝุ่นหน้าครับ
โอ้ เจ้ายักษ์จะได้ใส่ถังไหมวันนี้
ได้ครับ
ได้อยู่
นู่นครับคนใส่อยู่นู่นครับ
ไหน
ยืนอยู่มุมนั่นแหละ
โอ้ติดตั้งบังฝุ่นให้เจ้าเอฟเฟกต์สวัสดีครับจานุ ทำอะไรดีวันนี้
ไม่รู้
ใส่ถังก็
ฮะ
ถัง
ไหน
ถังลมแล้ว
ได้ไอ้ทำมายัง
ไม่ได้ต้องสร้างขึ้น
ทำไม่ได้
ก็ไม่มีไปซื้อแล้วไม่มี หนาไหมเนี่ย
เราพอดี
จัดโดยช่างเทือง เสริมหล่อให้เจ้าเอฟเฟกต์ เพิ่มฝุ่นเนี่ยตัวตัวเพิ่มฝุ่น
ตัวทำฝุ่น
<laughs> เอ๊ะหายพี่เปิ้ลไปนานเลยไม่เห็นมา แต่เปิ้ลนะ ฮะ
สบาย
โอ้ไวมากครับนี่ ขึ้น คัสซีเทียมเรียบร้อยครับ เจ้า เมกาเอ่อลูกค้าอุบล ตรงนี้ก็ปิดหมดเลยนะ เพลาหลัง สวัสดีครับจักโบ้
ครับ
เมื่อวานนี่ แห้งเหรอ
แห้งครับแห้ง
แห้ง แห้งเหล้าขาว ว้าย กระบอกดำก็จะใช้รุ่นเดียวกันหมดเลยนะหกตัน ชุดนี้นี่ ชุดฐานดำนี่ เชื่อมปิดหมดเลยนะครับ บนล่างด้านข้างอะไรเชื่อมปิดหมด โอ้ย แมนแมนแมน โอ้ย มาดูเจ้ายักษ์กันหน่อย อู้ อะไรนี่ โอ้นี่เจาะรู เจาะรูจับคัสซีเทียมกับคัสซีแท้ครับ จับน็อตนะครับนี่ ซ้ายขวาเลย ใช้น็อตดำ วันนี้ไม่รู้จะขยับอะไรหรือเปล่าวะ ถังน้ำมันก็วางเรียบร้อยครับ นี่เรามีระยะให้วางท่อด้วย หม้อก๋วยเตี๋ยวใหญ่ๆเลยตรงนี้ แบตก็จะอยู่กึ่งกลาง เฮ้ยไม่ใช่ถังน้ำมัน แบตจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ถังน้ำมันนี้ใหญ่มากเลยอะ แบตจะอยู่ตรงนี้ครับ ถังน้ำมันต่ำไหม ผมว่าไม่ต่ำหรอกเนาะ ต่ำไหม ไม่น่าจะต่ำนะ น่าจะพอดี โอ้ย หาอะไรจานุ
นี่ฝั่งนั้น ตั้ง
เดี๋ยวนี้คงจะได้ใส่ถัง นี่ เราย้าย ถังด้านล่างครับมาไว้ตรงนี้ครับ เรียงเป็นสาม ก็หลายคนถามว่าทำไมไม่เรียงชิดกันก็มันชิดไม่ได้นะครับถ้าชิดกันนี่มันต้องแปลงเยอะนะครับ ก็เอาแบบนี้แหละนะครับ หนึ่งสอง สามนะครับ นิดเดียว นะครับ ขี้เกียจแปลงเยอะครับเอาแบบนี้แหละ เอามาดูการเลาะเหล็กนะครับ โอ้ ต้องสวมหน้ากากไหมเนี่ย อันนี้ช่างสวมแว่นอย่างเดียวเลย โอ้ขยับไปไหนเนาะนี่ เออ สงสัยจะไปใส่กันชน เอ๊ะวันนี้มายังไม่เห็นชายใหญ่เลยครับ เอารถไปทำสีหรือเปล่า น้ำมันเครื่องย้อยเลย ตะเก็นรั่วหรือเปล่า มันซึมซึมนะ น็อตไม่แน่นหรือเปล่าหรือยังไง
มีเครื่องย้อยเลย
ย้อยเลย
รถย้อยเลยบ่
อืม เอางานเข้าอีกแล้วกิ๊ก
โทรมา
น่าจะใส่กันชนครับ ใส่กันชนวะ
ขัดหัว ขัดสี
ฮะ ขัดสี อันนี้ขัดสีเหรอ
ครับขัดสีลงเบอร์พันก่อน
เบอร์พัน
เบอร์พัน
เบอร์พันแล้วเบอร์อะไรอีก
ก็ไม่ต้องลงเบอร์พันเสร็จก็ขัดเงา
แล้วก็ขัดเงา
ครับ
ขัด อันนี้ขัดเพื่อให้มันลื่นเหรอ
ใช่
อืม
เวลาโดนน้ำน้ำไม่ค่อยเกาะ
แลกเกอร์ก็อยู่เหมือนเดิม
อยู่เหมือนเดิม
ต้องปั่นไหมต้องปั่น ปั่น
ปั่นใช่
อันนี้รูปน้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่าใช่ไหม
อืม รูปแต่หัวกระบะไม่ต้อง
ไม่ต้อง กระบะด้วยมันจะเมื่อยครับ
ตอนนี้อู่พันรถเยอะไหม
ไม่ค่อย ไม่เท่าไหร่
เขาต่ออะไรอยู่ตอนนี้
หกล้อฮะ ฮะ
ดูมันผ่านแล้วลูกเฉพาะรอย
มันผ่านไม่ใช่ไหมหน่อยเดี๋ยว
เดี๋ยวเฉพาะด้านข้างนี้พอ
รูปเสร็จก็ปั่นนะครับปั่น ตอนนี้ก็ ขัดอะไรเรียกขัดอะไรนะ
ฮะ
ขัดอะไรนะ
ขัดยาขัดยา
ขัดยา เคลือบ เคลือบเงา
อ่าครับเชื่อ
นี่ครับน้ำยา น้ำยาเคลือบ ยาขัดหยาบโอ้เรียกยาขัดหยาบเหรอ ขัด ลบเส้นกระดาษทรายได้ดี ให้ความเงาสูงไม่เหนียวติดผ้าขนแกะ
ไทเท
ไทเท อันนี้ก็เรียกเคลือบแก้วไหม ใช่ไหม
ไม่ไม่ถึงกับแก้วไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่แก้ว
ไม่ใช่ใช่ไหม เนี่ยตอนแรกไอเนี่ยหยาบหยาบนะ ไหนเงาไหมโอ้เงาลื่นเลย
เรื่องครับ
รถเก่าก็ขัดได้
ได้
โอ้แสดงว่าตัวนี้ขัดเลสได้ดีเลยเลย
ได้ได้
โอ้โหเงาแวบเลย เขาเสร็จเรียบร้อยครับเจ้าบังฝุ่น เจ้าเอฟเฟกต์นะครับโอ้โห รอเลยครับรอเลย นี่มันต้องใส่ ราวไฟตรงกันชนอีกแถวหนึ่งนะ มันจะรับกับข้างบนเลยครับ สวยงาม ฮะ ช่างเทืองว่าไหม มันต้องรับกันชนอีกแถวหนึ่งเนาะ น่ะ คือด้านบนมันจะโดโด มันต้องมีข้างล่างด้วย เพื่อนๆว่าไง อ้าวเล่นอะไรกันเล่นอะไรกัน <laughs> อันนี้จะใส่บังฝุ่นหลังครับ อู้หนักเอาเรื่องครับ เจ้าซุปเปอร์เกตนะครับก็ กำลังซ่อม ตัวดึงดับนะครับไม่มีมอเตอร์ครับ ไม่มีมอเตอร์ดึงดับ ไหวเปล่าจานุ โอ้ม้วนหนึ่งกี่กิโลเนี่ย
แต่รถไฟยังลอยแล้ว
บอกเท่าแกหาโฟกลิฟต์มาคันหนึ่ง เอาละครับคลิปนี้ก็ bye bye ครับขออนุญาตไปกินข้าวก่อนนะพี่น้อง ตัวนี้ก็ต้องเก็บไป น้ำมันเครื่องด้วยนะมันซึมเลย เที่ยงแล้วเที่ยงแล้วไปกินข้าวกัน อันนี้ก็ขัดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ รอประกอบกันชน เบาได้เบา เฮ้ย หอนจัดหอนจัด เบาได้เบา รถเขานี่เหยียบจัง เอาสวัสดีครับ